คือจะบอกว่าใครที่ชอบน้ำหอมแบบ แนว สปอร์ตนิดๆ สดชื่นหน่อยๆ แล้วก็ตามมาด้วยความอบอุ่น สุขุม น่าค้นหา และปิดท้ายด้วยความที่ หอมๆ นุ่มๆ หวานๆ นิดนึง ต้องตัวนี้เลยครับ Ajmal Hiba Oil Perfume จะบอกว่า น้ำหอมตัวนี้นะมัน คือตอนแรกที่ไปลองดมที่ช็อปดูนะฮะ ก็ไม่คิดว่ามันจะ เฮ้ย คือครั้งแรกกับการดมเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไง แต่พอได้ดมสูดกลิ่นเข้าไปครั้งแรกก็คือ มันเหมือนน้ำหอมตัวหนึ่งของ Chanel อ่ะ ไอซีรีส์สปอร์ตของเขาผมไม่แน่ใจชื่อว่า Homme Sport หรือเปล่า อะไรสักอย่างนี่แหละ คือกลิ่นเหมือนกันมาก แต่ด้วยความที่ราคานี่คนละเรื่องเลยจ้า คือแบบอันนี้คือถูกมาก แล้วก็เอาเป็นว่ามันเป็นตัวตายตัวแทนได้ แต่จะบอกว่า คำว่าคล้ายของผมเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมือนกันทุกอย่าง หรือว่ามันจะเทียบเท่า ไม่งั้นมันก็คงไม่แยกแบรนด์อะไรกันหลายๆแบรนด์ใช่ไหมครับผม จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยมันเปิดมาครั้งแรกที่ผมดมเนี่ย มันเปิดมาด้วย ส้มเลยอะแต่มันไม่ใช่ส้มแบบแหลมแบบแหลมปี๊ดเหมือนพวกมะนาวหรืออะไรอย่างนั้น คือมันไม่ใช่ แต่มันเป็นส้มที่มันเจือไปด้วยไม้ๆอะแล้วมันไม่ใช่ไม้แบบไม้แก่ๆ มันเป็นไม้แบบ คือไม้ดีอะไม้หรูอะ แต่คงไม่ใช่ไม้ตะเคียนเนาะ <laughs> คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือไม้อะไร เนี่ย คือแบบมันกลิ่นเปิด คล้ายกันมากนะครับผม แต่จะบอกว่าราคานี่คนละเรื่องเลย แล้วก็ คือในความกลิ่นของมันน่ะ มันจะมีความสดชื่นแน่นอนแหละ มันเปิดมาด้วยส้มใช่ไหมครับผม แล้วมันก็ตามไปด้วยความที่ อุ่นๆน่ะ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นกลิ่นอะไร คือมาทำรีวิวตรงนี้ยังไม่ได้ดูส่วนประกอบในเว็บไซต์หรืออะไรมานะครับผม แต่คือมันชัดเจนมาก แล้วก็กลิ่นไม้ชัดเจนมาก แต่ผมจะบอกว่าไม้เนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะ แต่มันไม่ใช่ไม้แบบแนวคนแก่หรือว่าคนชราอะไรอย่างนั้นนะฮะ มันเป็นไม้แบบ คือไม้ดูดีอะไม้ผู้ดี แต่ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรไหมแต่แน่นอนคือ มันต้องมีกลิ่นดอกไม้อะไรอีก แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไร แต่จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยคือ เฮ้ย work คือด้วยความที่ ซื้อมาเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว แล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ใช้มาที่ออฟฟิศแล้ว น้องคนหนึ่งอ่ะเขาใช้ Dior Sauvage นะฮะ แล้วเขาบอกว่า เอ๊ะ เขาได้กลิ่นน้ำหอมตัวเองหรือเปล่า แต่วันนั้นเขาไม่ได้ฉีดน้ำหอมมา เขาก็เลยเดินมาใกล้ๆบอกว่า เฮ้ย ใช่น้ำหอมของพี่แทนหรือเปล่า ใช่ เขาบอก เอ้ย ทำไมวันนี้ได้กลิ่นน้ำหอมพี่แทนทุกทีไม่ได้กลิ่น อ่ะ เป็นอีกอันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จว่าคนข้างๆได้กลิ่นแล้วน้องบอกว่าเฮ้ยหอมเหมือนของผมเลย คือกลิ่นมันมีความหวานนิดๆฮะติดหวานนิดๆไปทางแนวนั้นเหมือนกันนะครับผม คือถ้าจะบอกว่าถ้าจะพูดถึงการให้คะแนนผมจัดอันดับแบบง่ายๆเลยเนาะว่าถ้าพูดถึงความหอมเต็ม 5 นะ ผมให้กลางๆไว้ก่อนประมาณ 4 ความแพงของน้ำหอม ความแพงของน้ำหอมนี่หมายถึงความแพงของกลิ่นนะครับผมให้ประมาณ 4 เหมือนกันกลางๆนะครับผม แล้วก็ความยั่ว จะบอกว่าตัวนี้มันก็สามารถใช้ในตอนกลางคืนได้นะ แต่อาจจะต้องหนักตอนแต้มนิดนึง เพราะว่าด้วยความเจ็บแต่จริงๆก็ไม่ต้องถึงหนาแน่นอะไรถึงขนาดนั้น เพราะด้วยความหนาแน่นของกลิ่นมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมให้ประมาณ 4 กลางๆเหมือนกันนะครับผม แล้วก็พูดถึงความคุ้มค่านะฮะ ก็ให้ไปเลย 5 เพราะว่า ถามว่าทำไมถึงให้เยอะ แน่นอนว่าน้ำหอมอ่ะ ความชื่นชอบของแต่ละคนอ่ะ มันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ด้วยความที่กลิ่นอ่ะ ผมก็ไม่ได้บอกว่า counter brand ผมไม่เคยใช้ ก็เคยใช้มาเหมือนกันนะครับผม แต่พอมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เวลาเราจะใช้น้ำหอมอ่ะ เราก็แค่ต้องการความหอมของกลิ่นนะครับผม แล้วก็เป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่ง แต่พอเราใช้น้ำหอมในชีวิตจริงอ่ะ เราไม่ได้เอาขวดน้ำหอมมาห้อยคอปะ เฮ้ย ฉันใช้แบรนด์นั้น ฉันใช้แบรนด์นี้ มันก็ไม่ใช่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เลือกให้เข้ากับ budget ของตัวเอง รวมถึงค่าครองชีพของตัวเองน่าจะดีที่สุดนะครับผม กับอันเนี้ยขวดเนี้ยก็ ปริมาณ 12 ml นะครับผมในลักษณะการตวงของเขา ก็ไม่ถึง 500 อ่ะ แล้วก็คุ้มมากนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น oil perfume นะครับผม มันเป็นแบบหัวน้ำมัน หัวน้ำหอมน้ำมันนะครับผม มันก็โอเคอ่ะ ถือว่าใช้ได้เลย ก็ลองไปหากันดูเนาะ Hiba นะครับผม HIBA นะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะอ่านสำเนียงของทางตะวันออกกลางถูกหรือเปล่า แต่บางคนเนี่ยจะเริ่มมีความที่ว่าไม่มั่นใจตรงที่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ของดูไบเนาะ เป็นน้ำหอมของตะวันออกกลางนะครับผม กลิ่นมันจะมีความแขกหรือเปล่า ต้องบอกตรงนี้ว่า อันเนี้ยไม่มีนะ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยแบรนด์เนี้ยน้ำหอมซีรีส์ของเขาหลายๆกลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางสากลมากขึ้น ไม่ได้อิงเกี่ยวกับทางตะวันออกกลาง คือแบบแขกจ๋าเครื่องเทศจ๋าอะไรขนาดนั้นไม่มีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผมรีวิวไป มันก็ไม่เท่ากับการที่คุณได้ลองหรือว่าไป test กลิ่นด้วยตัวเองนะครับผมยังไงก็ไปลอง test กันดูแต่สำหรับผมนะ ตัวนี้ work จริงๆ แล้วก็มันมีความยั่วของกลิ่นอยู่นิดนึง แล้วก็ ดีอะแล้วก็เป็นน้ำหอมของสุภาพบุรุษที่ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ใช้ได้ง่ายในชีวิตประจำวันคือกลิ่นไม่มีความซับซ้อนอะไรมากแล้วก็ด้วยความแพงของกลิ่นมันก็มีความแพงอยู่และอย่างที่บอกว่า น้ำหอมกลิ่นยั่วมันมียั่วหลายอย่างนะฮะผมแต่อันเนี้ยมันยั่วแบบมีระดับอะมันยั่วแบบ เหมือนฉันมีตังอะ <laughs> ถ้าจะพูดในลักษณะนั้นคือน้ำหอมความยั่วมีหลายอย่างหรือว่า กลิ่นบางอันอาจจะยั่วแบบมากินฉันสิอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างแต่เนี้ยมันเป็นกลิ่นที่น่าค้นหาแล้วก็ เย้ายวนพอสมควรเลยทีเดียวเพิ่มเติมอย่างนี้ครับบางคนบอกว่ามีสุภาพสตรีมาดูคลิปของผมแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วผู้หญิงใช้ได้ไหมถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ถ้าคุณใช้กลิ่นนี้แล้วคุณจากที่คุณจะใส่กระโปรงบานๆเป็นผู้หญิงคุณอาจจะต้องเป็นแบบ ผู้หญิงที่แบบฉันใส่กระโปรงบานๆจริงแต่ฉันแบบแอบถือปืนอยู่ข้างหลังมีความ <laughs> น่าเกรงขามอยู่นิดนึงเนาะพูดให้เห็นภาพประมาณนั้นค่ะ ไม่รู้จะจินตนาการให้เห็นภาพยังไงอาจจะต้องเป็นผู้หญิงเท่ๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็แบบถ้าเป็นในละครก็แบบชี้นิ้วสั่งอ่ะฉันเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็มีกลิ่นมันมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวแล้วนะครับผมยังไงก็ไปลองหา test หาดมกันได้เนาะรีวิวครั้งนี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรจากทางแบรนด์ทั้งนั้นนะครับผมเป็นการรีวิว แบบสดๆเลยแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อนแต่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่า มันโอเคแล้วก็คุ้มค่ากับราคากับ ยุคเศรษฐกิจสมัยนี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ก่อนไปอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับแทนด้วยนะครับผม ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย